สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ตอนนี้รถทีมงานเฮาก็ทยอยมาฮอดแล้ว ตอนนี้เป็นรถประดับนะครับนี่คันนี้ ประดับแล้วก็รถคอสตูมสองคันครับรถขน มาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป ตอนนี้ก็เอารถมาจอด พอแล้วมันก็ไม่โดนนอนอยู่ข้างคนนอนกันสองสาวผู้เบา พระเอกฮอดดี้นะครับฮอดดี้กับพ่อการชัยพุ่นจอดเรียงกันอยู่ใต้ต้น ลำไยทั้งพุ่น อันนั้นเป็นรถนสิทธิ์นะครับคันนั้นคอสตูม รถขน นะครับ รถพ่อชาญก็ มาฮอดแล้วนะครับ พุ่นนำก้นกันมา นี่เป็นรถประดับนะ ว่าสิมาเบิ่งว่ามันสิลงจั่งใดซั้นเดะ วัดหนองแก้วครับพี่น้องครับเข้ากลุ่มได้เลยครับมื้อนี้ครับกลุ่มปิดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับพบกับพี่นนท์ดำดงครับกับงานส่งท้ายฤดูกาลครับก่อนปิดฤดูกาลในวันที่ยี่สิบเก้า นะครับเป็นงานสุดท้ายนะครับของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ วัดหนองแก้วครับตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อะไรบ่ <laughs> ตีห้านิดๆครับพ่อ ค่อยๆมา เป็นโรงเรียนวัดครับโรงเรียนวัดหนองแก้ว บรรยากาศ บนรถแอดมิน โอ้ พระเอ่อ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่เพิ่นว่านี่ล่ะ ที่ว่า คุณยายเนาะทางคุณยายของแม่ศรี แดนเซอร์ของทีมงานสาวน้อยเรานะครับที่เพิ่นมาขอพรกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี่ที่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ ที่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ เรามาขอพรกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่แหละ องค์หลวงพ่อใหญ่อยู่ทางในวิหารนะครับ ยังแม่นวาสนาเพิ่น พี่น้องก็อย่าลืมมา ม่วนมาซื่นส่งท้ายนำกันครับพี่น้องครับ งานสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วครับหกเจ็ด นะครับเสร็จจากงานนี้เราก็สิเดินทางกลับโดมอาณาจักรสาวน้อย กลับไปทำการซักซ้อมนะครับ เตรียมการสำหรับ คอนเสิร์ตใหญ่ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เราไปเบิ่งกันนะครับว่า เออตอนแรกครึ้มพี่น้องฟ้าเปิดออกแล้ว โอ้ ฮอด ซอกุ้งเพิ่นก็พุ่นการจัดของลงเลยครับ เพื่อสิเป็นการเป็นบ่เป็นการเสียเวลานะ พ่อหนุ่ย ปิดรับรถแล้วนะ หนาวบ่พ่อ <laughs> เมื่อเช้าขับรถมา เย็นว่าซั่น
แมงวันเนาะนอนบ่ได้
ยังก็แม่
แมงวัน
มันตอม
มาฮอด ผมมาฮอดประมาณ ตีห้า ตีห้าสิบเจ็ด นาที
มันตอมมัน ที่ตัวงาน
พี่กะกะนะครับ เช้านี้ โอ้พี่น้องสนาม โรงเรียนวัด หนองแก้ว ต้นชมพู่เรียงกันอย่างสามเลย มันก็ทยอยกันมาครับทีมงาน แต่ตอนนี้มาฮอดแล้วสามคันนะครับ รถคอสตูมหนึ่งคันนะครับ รถ ขนเต็นท์หนึ่งคัน แล้วก็ รถประดับหนึ่งคันนี่ มาฮอดแล้วพู้นอีกคันหนึ่ง น่าจะเป็นรถประดับอีกคันหนึ่ง แม่นบ่ เออ แม่นอีหลี
น้ำเจอสนามเลย ไปอยู่แล้วยามตกแรงมากนี่แล้ว
เอ๊ะคือเก่า
แต่เคยมาลงเนี่ยครับ
ตั้งไว้ที่คนนั่งได้เลย เออคนต้องให้มันเพื่อนเนาะ
ตกแห้งครับ ตกคักเลย
แล้วก็โคตรละ
ฟ้าเริ่มเปิดแล้วตอนนี้
เวลา
ว่าหันยังครึ้มอึมครึมอยู่ เปิดแล้วนี่
เออเวลาเนี่ย
เก้าด้วยครับ พี่น้อง มาม่วนมาซื่นนำกัน ให้กำลังใจพวกเรานะครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ได้เข้ากลุ่มนะครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ พบกับพี่นุ่นดำดงนะครับ คืนนี้ ลิเกปะทะหมอลำ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล OFFICIAL สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ
นอนก็ไม่นอน
ใคร เมาเหรอ
นอนเมาอยู่เนี่ยนั่งกระโดดเนี่ยกำลังกำลังจะนอนนอนเอามือปรากฏเปคว่ำเราโว้ยคนที่นี่แหละเขาเมา
มีทุกบ้าน
มีบ้านนึงต้องมีคนหรือสองคน
บ้านบ้านนึงต้องมีคนหนึ่งอะ
เออ จะนอนสักหน่อยไหม
มาบ่นด้วย
ไม่รู้ทำไม เอ้า ไม่รู้จริงๆเขาไม่ใช่คนที่นี่จะรู้ได้รู้เขาทำของกินเต็มวัดหมด เออลงทานก๋วยเตี๋ยว
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ